สวัสดีเพื่อนๆชาว Mobile Legends Bang Bang Can You Smile Inside Something Wrong กันด้วยนะครับผม วันนี้ ผมจะมาสอน solo rank Epic กับตำนาน อีกคลิปหนึ่งนะครับผม ในดีที่แบบไม่ค่อยมีตัวนะ อันนี้เรามาโซโล่นะครับ วันนี้ที่ผมจะมาเล่นคือตัวนี้ครับ บามอน อันนี้แบน เฮลเคิร์ดก็ได้นะ จริงๆฮันโซเนี่ยไม่จำเป็นต้องแบนก็ได้ครับ มันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น เดี๋ยวรอดูก่อนว่าเราจะได้เล่นตำแหน่งไหน แต่ผมอยากเล่นเนี่ย บามอนเนี่ย ยืนเลนเป็นตัวที่แบบมี damage แล้วก็ถึก สามารถ fight แบบโดนลุมได้ ถ้าไม่โดนซีซีนะ ย้ำนะครับว่า rank Epic กับตำนานเท่านั้น ถ้าแบบ rank เทพขึ้นไปก็จะเล่นอีก แบบนั่นแหละ อันนี้เราเอา rank ตรงนี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่แบบยังติดอยู่ Epic อะไรเงี้ยโซโล่ไม่ขึ้นสักที อยู่ตำนานโซโล่ไม่ขึ้นเทพสักทีอะไรเงี้ย คือเราใช้ตัวเนี้ยตัวที่แบบมันแจกฟรีเนี่ยสามารถไต่ขึ้นได้นะครับ แค่แบบรู้จังหวะการเข้า
Silvana. Chang'e.
เราเจอเบเดเนต้านะครับ ตัวใหม่ เล่นยากนะ S5 เล่นอะไรนะ อ้าว โดนแย่งไปแล้วนะครับ สำหรับ บามอนเรา <laughs> เรียบร้อย
Balmond.
ตานี้ผมน่าจะต้องเล่นป่านะ
Pharsa.
ถึงจะแบกได้ ป่าเนี่ยอลูกาดก็ได้ครับ ซื้อง่าย ตัวนี้ก็เล่นได้อยู่ แต่ต้องฟาร์มให้เป็นแบบนิดนึง หรือจะเล่นเป็น Saber ก็ได้ครับ ผมเล่นเป็น Saber ดีกว่านะ ฝั่งเราไม่มีตัวยืนตานี้
Saber.
แต่มา เล่นบามอนโดนแย่งไปแล้ว
Valir.
เอ้ย นี่มีการทดลองอยู่ จัดไป แลลานี่เรายกทีเดียวก็ตายแล้วครับ Seber ป่า ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะตานี้ Seber นี่ผมจะออกแบบสายแบบ one shot เลยนะครับแบบยกก็แรงตีแล้วก็แรงด้วย เซต item ผมจะออกเป็น3ง่ามนะครับ แต่มืออาชีพเขาไม่ออก3ง่ามเนี่ย ใช้เซตนี้นะครับเล่นได้เนี่ย แรงนี้ถ้าแบบ มันต้องแบกตัวเองนะครับส่วนใหญ่ ถ้าไม่ได้กดมากับเพื่อนนะต้องแบกตัวเองให้ได้ แต่ถ้ามีป่าอยู่แล้วหรือว่ามียิงอยู่แล้วเราก็อย่าไปหยิบนะ มันจะเพิ่มโอกาสแพ้ ถ้า มีป่าอยู่แล้วเงี้ยเลยเราก็หยิบตำแหน่งอื่นมาแทน มียิงอยู่แล้วเราก็หยิบมาแทนนะครับ แต่ดีนี้ผมไม่มีแท้งไง บามอนก็โดนหยิบไปแล้ว แล้วฝั่งเราไม่มีป่าผมก็เลยเอาป่ามา น่าจะเล่นได้นะ เบเนเดต้าฝั่งนู้นเล่นป่านะครับ ป่าก็โหดนะครับเบเนเดต้าแต่ว่าค่อนข้างช้าหน่อย ช้ากว่านักฆ่าตัวอื่น จริงๆเอาไป offlane นี่ดีมากเลยเบเนเดต้า มาดูกันครับว่าจะไหวไหม กับตัวละครฟรี แต่ถ้าบวกกันนานๆนี่สู้ไม่ได้แน่นอนเจอวาเลียเนี่ย spam skill ใส่รัวๆเลย เราสู้ยากครับฝั่งเราแต่ฝั่งเราก็มีฟาซ่าที่แบบ burst damage ได้ เล่นระยะไกลได้ ฝั่งนู้นไม่ค่อยมีตัวเข้ามาไอ้นี่ลงแบบมีแต่ตัวเนี่ยเป็นเนเนต้าชื่อเรียกยากมาก
Welcome to Mobile Legends!
เราจะเริ่มต้นที่ blue buff นะครับ
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
เนี่ยถ้าเรา จะแท็กกลางก่อน
Smash them!
ผมจะออกดาบ ฟาร์มขั้น 2ก่อน
All troops deployed!
แล้วออกรองเท้าเราค่อยออกขั้น3อันนี้เราไม่ต้องแท็กกลางก็ได้ให้แฟซ่าเวล2ไปเลย จะได้ไม่แย่งเวลกัน เดี๋ยวผมเริ่มที่ blue ก่อน Seber ใช้ mana แต่ patch ใหม่นี่ Seber ก็ตีแรงอยู่นะ ฟาร์มค่อนข้างเร็วกว่าเมื่อก่อนเยอะ ไอ้ตัวแรกนี้ถ้าแบบ ไม่ได้โดนมาแย่งผมจะไม่กดฟาร์มนะ เดี๋ยวเราแท็กกลางอีกสัก wave หนึ่ง เพื่อนทักมา เพื่อนกลับแล้วครับ ฟาซายืนไม่ไหว เจอวาเลียสแปมครับยืนยาก
First blood.
เรียบร้อยไปหนึ่งศพ ต้องตามครับต้องทำเงินเราให้ได้
Enemy double.
ถ้าเราเวล4แล้วเราสามารถเติมเพื่อนได้
Request backup.
ผมจะออกเป็นรองเท้าลด cooldown ตอนนี้
An ally has been slain.
วาเลีย จะตายแล้ว เราน่าจะปิดข้างหลังได้ฟาซา รอบามอนครับไม่รู้บามอนอยู่ไหนเมื่อกี้
Okay.
โอเคเขาเห็นเรานะเขาไม่กล้าออกมา ฟาร์มอีกฝั่งอยู่ข้างบนนะแต่เราตัดบูได้ อีกฝั่งเบเนเนต้าอยู่เลนบน มาแล้วครับวาเลีย เรามีฟาร์มครับ แย่งได้ ชิวๆอันนี้เราสวนได้นะ
An enemy has been slain. Request backup.
เดี๋ยวเขาต้องเข้ากลางต่อหรือเปล่า น่าจะกลับบ้านไปแล้วยังไม่กลับ
1718いずれあの忌まわしい場所を
ฟาร์มไปเรื่อยๆครับเรา
葬ってやる。
ตัวนี้มัน damage ค่อนข้างน้อยต้นเกม
Initiate retreat.
一日俺は剣術を極めたいだけだ。
Turtle resurrecting soon.
ผมจะออกเป็นชิ้นใหญ่ก่อนเลยนะ แล้วก็ไป เนี่ยไลลาเราน่าจะได้นะครับฟรีหนึ่งตัว แต่รอเข้าดีๆก่อนอยู่3ตัว นี่ครับ ตัวนู้นไม่ตาย
You have slain an enemy.
ตัวไหนแบบ อยู่ปะเนี่ย
Double kill.
นี่ได้2ตัว ได้ลายลายอีกตัวนึง
Triple kill.
Seber ตีธรรมดาก็แรงครับแท็บนี้แรงมาก เมื่อกี้เราไม่มีเลสนะ ถ้ามีเลสนี่ ฟันทีนี่มีดุ้ง เดี๋ยวเราฟาร์มตรงนี้เสร็จเราเอาเลสแล้วก็รอเอาเต่าให้เพื่อนเลยนะ เราเป็นตัวฟาร์มเราพยายามเอาเต่าเอาหลอดให้เพื่อน เพื่อนจะได้เล่นง่ายๆขึ้น
Ally has been slain.
อ้าวซิวาน่าหลุดนะเนี่ย
Enemy has been slain.
มันจะมีคนออกครับฝั่งเรา
1718。あの忌まわしい場所
อันนี้เรายืนหลังเต่านะ
を葬ってやる。
ให้เขาสแปมฝั่งนู้นไป ยังไงเราก็ได้อยู่แล้วเต่าตัวนี้
An ally has slain the turtle.
รอเขาชาร์จ ulti เข้ามาก่อนนะ skill เขาจะเป็นประมาณนี้
Mega kill.
นี่ เรายกส่วนไปเลย เนี่ย เราล่อซื้อ skill ผลักเขาก่อน ถ้าเป็นวาเลียนะ วิ่งข้างๆ เพื่อนเรากลับมานะครับ เดี๋ยวผมจะเอา blue ก่อนนะ เอ้ยเพื่อนกันล่างหน่อยเพื่อน
Launch
วาเลียอยู่ข้างหลัง เราบอกเพื่อนนะครับ ถ้าเราเอาได้บอกเพื่อนเลย
slain. Unstoppable! Double kill.
ปล่อย skill หนึ่งครับก่อนนะครับ ข้อตีธรรมดาจะแรงมากเซเบอร์
Launch attack! An enemy has been slain.
บูเขาน่าจะอยู่หรือเปล่า ไม่อยู่ แต่เราเอาล่างเลยนะ
Your team destroyed a turret.
เข้ามาตีเลยเพื่อน
Enemy has been slain.
กลัวอะไรอ่ะ เราเปิดหลังให้แล้วนะ
You destroyed a turret. Killing spree.
ผมจะออกดาบเขียวชิ้นที่2เลย เน้นแบบ ยกทีมีแตก
Turtle resurrecting soon.
เอาเต่าต่อเลยครับ พยายามเก็บเต่าให้เพื่อนนะครับ ถ้าแบบเราแบบเล่นตัวฟาร์มที่แบบเอาเต่าคนเดียวได้นะ
An ally has
เพื่อนจะได้มีเลเวล เราเก่งคนเดียวเราชนะไม่ได้นะครับ เนี่ยอันนี้ผม skill ธรรมดาไปก่อน
Godlike.
เขายกตัวนี้ อ้าว ไม่ทัน
Killing spree.
遅い。
เราดักบามอนได้
Destroyed a turret. Legendary.
จริงๆผมต้องไปเคลียร์ล่างก่อนนะ แต่ผมหิวบู กับบูก่อนแล้วกัน
Mega kill.
เพื่อนเราเล่นดีนะตอนนี้
極めたいだけだ。
เราไม่ต้องแบกเท่าไหร่
遅い。
Legendary.
ตัวนี้ผลักไปแล้ว เขาสแปมเราได้ครับ ถ้าเขาใช้ skill โดนเราเนี่ย เขาใช้ skill ได้เรื่อยๆ วาเลีย
命が惜しくないのか。
ปิดล่างเลยครับเนี่ย เราคุมฝั่งนี้ไว้ให้เพื่อนยิงป้อมไป
Your team destroyed a turret. Enemy has been slain.
รอตัวนี้พุ่งเข้ามานะ รอเขาอันตีก่อน ตีธรรมดาก็ได้ เราตีธรรมดาแรงอยู่แล้ว
Mega kill. Double kill. Your team destroyed a turret.
อีกฝั่งยอมอีกแล้วครับ
Your team destroyed a turret.
โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าจะเล่นป่าแบบป่าแรงนี้นะ แต่ว่า
Victory!
ตอนแรกจะมาเล่นบาบอลโดนแย่งไปก่อน แต่เราก็ได้ MVP แล้ว ได้ดาวด้วย เพื่อนก็เล่นดีครับตานี้ ถือว่าแบบตำแหน่งเรา ก็ได้นะ ตำแหน่งพอๆกัน แต่ว่าเราเดินเกมได้ไวกว่าช่วงต้นเกม กดไลค์ให้เพื่อนไป โอเคครับผม คลิปนี้ผมก็น่าจะ ให้ดูแค่นี้ครับ ประมาณเนี่ย Saber ฟาร์มป่า ฟาร์มได้นะครับ ใน rank นี้นะ แต่ว่าใน rank นี้ ใน rank Epic ตำนานอะไรเงี้ย ตัวที่แบบแจกฟรีก็สามารถเล่นได้นะครับ ใน rank บนๆก็เล่นได้ครับ แต่ว่าต้องเล่นอีก แบบหนึ่ง ต้องเล่นแบบดูตัวแก้ทางอะไรเงี้ย Saber อาจจะเอามายืน offlane เอาไว้จับเฉยๆก็ได้ อาจจะมีป่าที่ดีกว่านี้นะครับ โอเคครับผม นี่ก็ ขอไปเท่านี้นะครับ เจอกันครับผม